นี่ครับหลักการทำงานมันก็ ง่ายๆครับ ขอแต่มีสัตว์มาผ่านเส้นทางนี่ครับคือตายอย่างเดียวครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยพี่น้อง
สวัสดีครับผมพบพ่อผมตามเคยครับวุฒิอีสานหาอยู่หากินคนภูวัว ครับมื้อนี้ก็สิมาสอนเอ็ดกับดักทั่วไปครับพี่น้อง เป็นหยังคือว่ากับดักทั่วไป กับดักที่ผมเสียดนี่สามารถดักได้ทุกอย่างครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นนกหนูงูกระรอกกระแตอีเห็น สัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดพี่น้องสามารถดักได้เบิดครับ อยากเห็นบ่ครับกับดักชนิดนี้สิมีหน้าตาจังได กามาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับว่าสิมีวิธีเอ็ดแบบใดอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ครับอุปกรณ์ก็มีไม้ครับ ไม้ ความยาวก็ประมาณ 40 ถึง 50 เซนนี่พี่น้องแล้วก็มี เอาเลื่อยบากไว้นะครับพี่น้อง สองอัน ความยาวแล้วก็ แหลมไว้พร้อมครับพี่น้อง ก็มีอยู่4อัน นี่มีไม้แบบนี้4อัน แล้วก็ไม้ไผ่ครับความยาวก็พอสมควรครับประมาณ2 ถึง 3 วาครับพี่น้อง นี่ครับ อุปกรณ์ในการเอ็ด มื้อนี้ก็อยู่หัวอยู่สวนเทื่อครับพี่น้อง ช่วงนี้ มาลุ้นนำกันครับว่าสิมีวิธีเอ็ดแบบใด ครับขั้นตอนแรกให้พี่น้องกัน วางไม้ไผ่ไว้ก่อนครับ แล้วก็เอาไม้ไผ่ที่เฮาบากไว้นี่ แล้วก็เอาไม้เหน็บใส่ด้วยครับพี่น้อง ทั้งสองฝั่ง จากนั้นก็ค่อยๆตอกลงครับพี่น้อง ตอกลงประมาณ แบบว่าความลึกที่เราต้องการนะพี่น้อง ค่อยตอกลงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ ประมาณนี้แหละครับ หลังจากนั้นก็ตอก ข้างหลังครับพี่น้อง ไป เอาไม้ไฟแท็กมันก่อน ตอกคือกัน โอเคครับ นี่ครับให้ได้ประมาณนี้นะครับ นี่พี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำกันต่อไปเรื่อยครับ ครับ หลังจากพี่น้อง ตอกไม้เสร็จเรียบร้อยนะครับตอกให้มันครบ4แจเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ให้พี่น้องเอาไม้ไผ่นะครับ มาวางไว้นำร่องมัน แล้วก็ลองยกเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิมีความติดขัดบ่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องยกเบิ่ง หลังจากนั้น ให้พี่น้อง ตอกขัด กับไม้ไผ่อีกเทื่อนึงครับพี่น้อง แบบว่าตอกให้ไขว้กันนะพี่น้อง ประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาแบบแน่นๆเลยพี่น้อง นี่ครับให้ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ถ้าเบิ่งแบบระยะไกลเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนำกันพี่น้อง หลังจากพี่น้องตอกขัดกันไว้นะพี่น้อง ให้พี่น้องเอาเชือกมัดด้วยครับ คันบ่มีเชือกก็เอาเครือนี่ครับมัดตรงนี้พี่น้อง เพื่อเพิ่มความแน่นเนาะครับ ความแน่นความแข็งแรง แล้วก็สิมีแรงดีดแรงซับที่แบบมหาศาลนี่พี่น้อง นี่พี่น้องนี่พี่น้องมัด ไว้แน่นๆเลยพี่น้อง เชื่อผมนี่ บ่มีหลุด ก็จะได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง คันเบิ่งแบบระยะไกลนะครับ บ่ยากจักดีครับกับดักชนิดนี้ หลังจากนั้นนี่พี่น้อง หาแนวมาค้ำท้ายมันพี่น้อง ให้พี่น้องนี่ ยกไม้ไผ่ตัวนี้ครับขึ้น นะครับเอามาค้างไว้กับง่าไม้ง่านี้ก็ได้พี่น้อง หลังจากนั้นให้พี่น้อง ลองเสิร์ฟเบิ่งนะครับว่ามันสิมีอัน แรงกดแรงดีดอยู่บ่ครับ พี่น้องยกเบิ่งดูครับนี่ ก็จะได้ประมาณนี้พี่น้องแล้วก็ลองปล่อยเบิ่ง หนักแน่นพี่น้อง อ่ะอีกจักเทื่อกัน เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับวิธี ห่างเนาะครับว่าสิห่างจังใด มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับ ผมก็ทำการตกแต่งกับดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ให้พี่น้องเอาพดไม้นะครับ ปิดเส้นทาง บ่ให้สัตว์เที่ยวนะครับพี่น้อง ให้มัน มาผ่านกับดักเฮาตรงนี้ครับพี่น้อง ปิดไว้ทั้งสองทางเลยพี่น้อง มาเบิ่งวิธีการห่างนะพี่น้อง ขั้นตอนการห่างนี่ให้พี่น้อง มัดเชือกให้ได้แบบนี้ครับพี่น้อง แล้วก็ มัดเชือกใส่ไม้ แล้วก็มามัดที่ตรงนี้ครับพี่น้อง ความยาวประมาณ แล้วแต่ครับพี่น้อง เพราะว่ากับดัก มันต่ำโพดพี่น้องเมื่อกี้นี่ ผมก็เลยเปลี่ยนไม้สองตัวนี้ใหม่ครับพี่น้องนี่ทางหน้านี่ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ ว่าสิห่างแบบใดเนาะ ให้พี่น้องนี่ เอาเชือกนี่ครับมาคล้องกับ ไม้ไผ่ตัวนี้ครับ หลังจากนั้นก็เอาไม้ที่เราเตรียมไว้นี่ มาสอดใส่กับเชือกนี่ครับ แล้วก็ยกขึ้น มาค้างกับตัวนี้พี่น้อง หลังจากนั้นก็ใส่มือกดไว้ครับกด แล้วก็มาขัดกับตัวนี้ แล้วก็เอามาขัดกับไม้ตัวนี้ครับพี่น้องไม้ตัวนี้ไม้อิหยังก็ได้พี่น้อง นะครับพี่น้อง ครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง เพราะว่าเทื่อแรกผมเอ็ดแล้วมันต่ำโพดพี่น้อง ก็เลยเอ็ดสูงๆไว้เพราะว่า เพื่ออีหินเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหลักการทำงานของมันครับ สมมุติว่าขวดนี่เป็นอีเห็นเนาะครับพี่น้อง มันก็สิเดินมาครับมันก็สิมาเจอ พดไม้ที่เราตันไว้นะครับ มันก็สิย่างลบๆๆมาทางนี้นะครับ ก็มาลอดตรงนี้ครับมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับ เป็นได้พี่น้อง ขนาดขวดน้ำยังแปะแหลดเลยพี่น้อง ภาษาอีหยัง คันมีสัตว์มาผ่านกับดักชนิดนี้นี่อย่าคิดหรอกครับว่าสิมีชีวิตรอดครับพี่น้อง เป็นได้พี่น้องเจ๋งบ่ กับดักชนิดนี้นี่ แถวผู้ไทยบึงกาฬนี่ เขาสิเอิ้นว่ากระดีดหรือกระทีบนี่แหละพี่น้อง แต่ว่า ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดนี่อาจสิเอิ้นบ่คือกันนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ อ่ะ ลองอีกจักเทื่อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิทดลองเทื่อที่สองให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ นี่ครับ หลักการทำงานมันก็ง่ายๆครับ ขอแต่มีสัตว์มาผ่านเส้นทางนี่ครับ คือตายอย่างเดียวครับพี่น้อง ครับ เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เห็นกับดักชนิดนี้ก็คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยครับ ประมาณ 20 ปีขึ้นหลังครับ มาฮั้วมาสวนกับอีพ่ออีแม่ครับ อีพ่อก็พาไปยามกับดักชนิดนี้แหละครับพี่น้อง สมัยก่อนนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดแบบ โอ้ จนสุดป่าไปพี่น้อง เป็น 10 หลังพู้นแหละ ป่าฮอดไสเฮ็ดสุดหั้น ว่ามันได้คู่เช้าครับพี่น้อง ได้ประจำก็สิมีงู หนู อีเห็น มื้อใดฟลุกแหน่ก็ได้ไก่ป่านกกระทาพี่น้อง ส่วนมากคันถืกงู งูตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง ยกตัวอย่างงูจงอาง ว่าสมัยนั้นมันหลายครับพี่น้อง แถวบึงกาฬนี่ ส่วนมากคันถืกแล้วสิบ่ค่อยอยู่ครับพี่น้อง เพราะว่างูมันตัวใหญ่เด้ ตัวใดก็มีตัวฮาวแข้งครับพี่น้อง ผมบ่ได้เว้าขี้คุยเด้ สมัยนะ คันถืกแล้วส่วนมากมันสิบิด แล้วมันสิหลุดไปพี่น้อง เพื่อสิเห็นนี่ก็จนเน่าจนเหม็นพี่น้อง สัตว์ประเภทอีเห็นนี่ คันมันได้ถืกหลังใดมันก็สิถืกแต่หลังนั้นพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันสินำกลิ่นกันมาพี่น้อง สมมุติว่ามื้อเช้านี่ได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับ ติดหลังนี่แหละพี่น้อง อีเห็น ผ่านไปประมาณมื้อหนึ่งหรือสองมื้อ มันก็ถืกอีกคือเก่าครับ ถืกแต่หลังนั่นแหละพี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งโลด กับดักชนิดนี้นี่ ให้พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผมแบบว่าจั่งใดล่ะ มั่นใจเลยครับ 1,000,000% เลย คันเฮ็ดไว้นี่ ต้องมีแหละแนวมาถืกนี่ คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ มักในด้านการเฮ็ดกับดัก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ ทางช่องอีสานหาอยู่หากินคนภูวัว เพื่อเป็นกำลังใจ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อีสานหาอยู่หากินคนภูวัวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ครับ สวัสดีครับ